สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ใน Death Forest แต่อันนี้เป็น part 2นะครับ ไม่ใช่ part 1นะครับ part 1เราเล่นไปแล้ว แต่วันนี้อ่ะคิดว่าท่านผู้ชมอ่ะอยากดูเราเล่นต่อใช่ไหมครับ ที่เรายังเล่นไม่เสร็จค้างไว้ตอนนั้นอ่ะ ใช่ ป่ะเล่นกัน ตอนนี้จะเล่นเตะ ตอนนี้
นี่นะ เล่นเตะ ตอนนี้
ผีบูด ผีบูด เฮ้ย ผีบูดท่านผู้ชม น่ากลัวมาก วิ่งหนีดีกว่า ป่ะวิ่งหนี ใช่ น่ากลัว คราวที่แล้วเรามาหนึ่งรอบ ผีบูดจับได้แล้วอ่ะ เรามาทางนี้น้อยหน่อย ตอนเราไปข้างหน้า ตรงนี้อะครับท่านผู้ชม นี่คือที่ที่เราอยากจะบอกว่าเราจะไปครับ ใช่ อยากไปมานานแล้ว ป่ะ โอ้โห เฮ้ยสัตว์ประหลาดฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสัตว์ประหลาด คราวที่แล้วสัตว์ประหลาดนี้เราก็เคยเห็น แอบตรงนี้ นั่นไง มันมา แต่คราวนี้เราไม่ยอมแพ้ ใช่ เราไม่ยอมแพ้ เดี๋ยวดูก่อน ได้อะไรมาบ้าง โอ้ ไม่มีผีหน้าบูดเลยครับท่านผู้ชม ใช่ ไม่มีเลย อ๋อใช่ คราวนี้ กลับไปที่เกมดีกว่าท่านผู้ชม แล้วกลับไปทางเดิมดีกว่า น่ากลัวมากเลยครับท่านผู้ชม ใช่ น่ากลัวมาก วิ่งเร็วๆ โอเค วิ่งเร็วๆแต่มันวิ่งไม่ค่อยได้ สวยแล้ว ได้ยินเสียงสัญญาณของมัน เฮ้ย ก็มาเลยครับ ผีหน้าบูด ฉันคือผีหน้าบูด ฉันคือผีหน้าบูด หน้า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 บูดบูดพี่ผีหน้าบูดว้าฮ่าฮ่าฉันคือสัตว์ประหลาดที่คราวที่แล้วนายเห็น โอ้ สวยแล้วครับท่านผู้ชม ตอนนี้มันคือฉุกเฉินอย่างยิ่งแรง โอ้ คนไลค์ subscribe อย่างเยอะๆ ที่เราผ่านมาได้ อ้าว แพ้เลย โอ้ ท่านผู้ชม น่ากลัวมาก เราได้อะไรมาบ้างดูสิ นี่คือตัวเราเองแน่เลย โอ้ ต้องชนะที่นี่ได้ ยิ่งอยู่ที่นี่ยิ่งสยองขวัญ ใช่ น่ากลัวจนไม่อยากพูดอะไรเลย อยากกลับแล้ว โอ้ ตอนคราวที่แล้วเราเจอผู้หญิงม.ปลาย
ใช่
น่ากลัวมาก ใช่ น่ากลัวมาก ท่านผู้ชมเกมนี้มันน่ากลัวสุดๆ บอกได้เลยว่า ถ้ามาที่ในเกมชอบมีหญิงม.ปลาย โอ้ท่านผู้ชม เห็นอะไรแวบๆอะครับ อ๋อ ผีเองครับ ใช่น่ากลัวมากวันนี้ขอพูดน้อยๆหน่อยนะท่านผู้ชม ใช่ เพราะตอนนี้มันน่ากลัว ท่านผู้ชม ก่อนเราจะลา เรามีแผน เราลองทำให้ตัวเองแบตหมด แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เหมือนรอให้จนกว่าแบตมันจะหมด มันจะเกิดอะไรแปลกๆก็ได้นะครับ แบตยังไม่หมด ก็มาดิครับ อ้ออ้ออ้อนายต้องตาย เจ้าเด็กกล้วยสองคน สองคนกับผู้ชาย นายต้องตาย <gasps> ว่าฉันเหรอ ฉันต้องฆ่านายได้ ฉันต้องฆ่าผีบูดให้ได้ ฉันฆ่าฉันไม่ได้หรอก ฉันคือผีบูด เงียบพูดกับผีบูดกลัวผีบูดฆ่า กลัวผีบูดฆ่าเรา โอเคงั้นเราไม่พูดดีกว่า เดี๋ยวมันฆ่าจริง ตอนแบตหมดในเกม นั่นไง สวัสดีครับ ขอลา ใครที่ชอบวิดีโอนี้กด like and subscribe บ๊ายบาย
ใช่